ไว้แม่เดียว
ผูกไว้แม่เดียวก็กินแล้ว มันไปกินไปทั่วไปนั่นคันมันบ่มีของเขานั่นก็คือบ่ผูก
อา
คันคันมันมีของมีหญ้ามีหยังเขาก็บ่ไปผูกไก่มันก็กินไปแล้วมันมามันแม่มันอยู่ห่มมันก็มาเข้าห่ม
อา ครับ
นอนกองกันอยู่
อื
แต่เขาเอาแต่น้ำตักน้ำตั้งไว้
ม วิธีเลี้ยงแบบนั้นนั้นเลย แล้วเช้ามาแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เช้ามาก็เอาออก
เอาออกคอก
เอาออกคอก
มาปักหลัก
ตื่นเช้ามาฟ้าวเอาออก ค่ำมาอันสี่โมงห้าโมงแลงก็ฟ้าวเอาเข้า
เข้า แค่นั้น
แค่นั้น
แต่ยามมันเที่ยงต้องเอาน้ำให้เขาบ่
ยามเที่ยวก็เอาน้ำให้กินแล้ว กินแล้วก็ตักตั้งไว้
อ๋อ
ตักใส่เอาถังไปไว้ตั้งไว้
ครับ แค่นั้นเองแล้วมีอาหารเสริมบ่
แค่นั้น บ่
มันคืออ้วนแท้
นี่ นี่พวกนี้บ่ได้กินอาหารเสริม
ติ ไอ้พวกพรีมงพรีมิกซ์มีบ่
แต่ว่าเอาให้กินนั่นเอาคันเอาให้กินก็กินหังหังหังบ่ให้
อาหารกระสอบก็บ่เคยให้
บ่ นี่ปีนี้ว่าปีนี้ว่าบ่ให้ให้กระสอบเดียวให้วังเขาหูดนานี่มันบ่มีหญ้า
ป๊าดคืออ้วนแท้ อ๋อ
บ่ทันมีหญ้าปง
โอ้ มาเบิ่งเด้อ
เออ
มันคืออ้วนคักแท้บัดนี้
ก็เอาให้กินเอาเอาหัวอาหารให้กิน